แฟนของใครมอเตอร์ไซค์ข้ามคน หน้ามนสวยสะดุดตา ผ่านอย่างนี้ไม่มีใครมา ตามหาเธอเลยสักคน
ยิ่งคิดถึงคุณพ่อมากเท่าไหร่ก็ยิ่งต้องร้องเพลงของพ่อให้สุดความสามารถ เป็นสิ่งที่ฉัตรชัยศรสุพรรณตั้งใจไว้ในฐานะลูกชายศรเพชรศรสุพรรณที่เรียนรู้เทคนิคการร้องและตามแนวทางหน้าเวทีแบบพ่อมาใช้กับการร้องเพลงประจำของศรสุพรรณโชว์ที่จัดคิวเพลงดังในอดีตของศรเพชรไว้ในโชว์เช่นนักร้องอกหักรักมา5ปีเสียน้ำตาที่คาเฟ่และเข้าเวรรอ ซึ่งช่วงที่ผ่านมาเข้าเวรรอเพลงดังปี 2527 กลับมาดังอีกรอบจนนักร้องรุ่นใหม่นำไป cover กันหลากหลายรูปแบบเป็นความภูมิใจของศรสุพรรณโชว์ที่ทำวงขึ้นมาเพื่อถ่ายทอดส่งต่อเพลงเก่าของศรเพชรและเพลงใหม่ร่วมสมัยสไตล์รำวง
ได้ยินตั้งแต่เด็ก ครับคุณพ่อเพลงเก่าๆมาทำรำวงใหม่ทำแบบพวกจังหวะใหม่นะครับ ประมาณนี้ครับ
ทุกวันนี้คนร้องเองก็จะนึกถึงคุณพ่อตลอด
ใช่ครับใช่ก็ยกมือไหว้แกตลอดเวลาขึ้นร้องเพลงก็คิดถึงแกบอกให้แกมาช่วยร้องด้วยอะไรด้วยบางคนก็บอกว่าคล้ายคุณพ่อนะเสียงคำว่าเสียงเหมือนผมไม่เหมือนแต่ผมคล้ายเฉยเสียงจะคล้ายคุณพ่อครับ
ก็ได้มาแล้วเทคนิคการร้องเพลง
ครับ ใช่ก็อยู่ยืนข้างๆกันอย่างเงี้ยก็เราก็จำเขา
ใจจะขาดแล้วก็เพลงที่โดดเด่นที่ดังอยู่ตอนนี้ที่ทุกวงจะต้องร้องคือเพลงเข้าเวรรอ ซึ่งพอพ่อเสียเพลงนี้ก็กลับมาดังทางเราก็เอามาทำเป็นจังหวะรำวง แล้วก็พยายามจะ เอาเพลงของพ่อทุกเพลงที่ เคยร้องเอามาให้แฟนเพลงได้ฟังกันไม่ให้ทุกคนลืมครับ
ระบบแสงสีเสียงที่ปรับจนรับกับโชว์เวทีใหญ่พัฒนามาตลอดจากประสบการณ์ในแวดวงลูกทุ่งของสิริโชคศรสุพรรณวางแผนทำโชว์ให้มากกว่าแค่รองงานจ้างของวงตัวเองและทำให้เกิดเครือข่ายกับศิลปินตลกนักร้องลูกทุ่งสายโชว์ด้วยกัน และสนุกกับเส้นทางรำวงที่เกิดมาจากชื่อเสียงของศรเพชร ปัจจุบันลูกวงที่มีนักดนตรีเต็มวงนักร้องอีกนับสิบและนางรำ30 คนถือเป็นสีสันของวงการลูกทุ่งรำวงซึ่งมีนักร้องรุ่นใหญ่และรุ่นใหม่สนใจทำรำวงกันไม่น้อย แต่ศรสุพรรณโชว์มองสื่อออนไลน์เป็นช่องทางอัปเดตงานผ่านการสร้างทีมงานถ่ายทำที่เป็นมาตรฐาน ทำให้ภาพรำวงร่วมสมัยสื่อไปได้กว้างไกลกว่าเดิม
ตอนนี้คำว่ารำวงเนี่ยมาเยอะมากก็มีการแข่งขันกันมาแล้วแต่เจ้าภาพว่าจะเลือกใคร วงนี้เล่นดีวงนี้เล่นไม่ดีเราก็พยายาม เอากล้องมายิงลง YouTube เพื่อขายงานเจ้าภาพบางงานงานวัดก็จะชอบตรงที่ว่า คำว่าศรสุพรรณ คำว่าศรเพชรถึงพ่อไม่อยู่ก็ยังให้การสนับสนุนยังให้แบบ กำลังใจให้ไปเล่นที่วัดไปอะไรแต่เราก็เมื่อก่อนรับราคาสูงตอนมีพ่อพอพ่อไม่มีเราก็รับราคาโหลดลงมาเราไม่ได้รับแพงแล้วตอนนี้เพราะว่า ทุกอย่างมันเป็นของเราหมดเลยตอนนี้
แน่นอนถ้ามีคนที่สืบทอดในเรื่องของการร้องเพลงก็ดีเล่นดนตรีก็ดีหรือทุกๆอย่างที่เกี่ยวกับบันเทิงก็ดีก็จะเป็นการต่อยอดชื่อของอาศรเพชรศรสุพรรณด้วยจะได้ไม่หายไปไม่จางหายไปรวมถึง แล้วที่สำคัญบางครั้งทายาทเนี่ย ร้องเพลงออกมาแล้วเสียงก็ไปใกล้เคียงเขาอีกใกล้เคียงกับอาศรเพชรศรสุพรรณอีกก็ยิ่งเพิ่มทวีคูณให้คนคิดถึงคุณอาศรเพชรมากขึ้นด้วยครับ
อีกเพียง 2 เดือนจะถึงวันครบรอบที่ศรเพชร ศรสุพรรณเสียชีวิต ทายาทตั้งใจว่าจะจัดงานรำลึก 3 วัน สิ้นสุดในวันที่ 8 มกราคม ตรงกับวันที่จากไป ก็หวังให้เสียงเพลงลูกทุ่งจากศิลปินนักร้อง เป็นเพลงร่วมรำลึกผ่านเวทีของศรสุพรรณโชว์ น้ำอ้อยบุญสถาพร ThaiPBS รายงาน
สุดกันที น้องมี